Quizclick น้องๆ คนไหนเลือกสบู่ มาดูกันเลยดีกว่าว่าผลการทดลองจะเป็นยังไง
มันเคลื่อนที่ไปด้านหน้าครับ
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าเจ้าสบู่เนี่ยแหละก้อนเล็กๆแค่นี้คือคำตอบที่ถูกต้องนั่นเองค่ะแต่เอน้องๆที่ตอบว่าสบู่เนี่ยรู้หรือเปล่าคะว่าเพราะอะไร เมื่อติดก้อนสบู่เข้ากับท้ายเรือจิ๋วจะเห็นว่าเรือจิ๋วสามารถแล่นไปในน้ำได้เป็นเพราะว่า โดยปกติโมเลกุลของน้ำจะยึดเกาะกันเองอย่างเหนียวแน่นและอยู่ใกล้ชิดกันมาก โดยเฉพาะบริเวณผิวน้ำก่อให้เกิดเหมือนผิวหนังที่แข็งแรงแต่ยืดหยุ่น เราเรียกว่าแรงตึงผิว ซึ่งแรงตึงผิวนี้เองที่ทำให้เรือไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ แต่เมื่อเราเอาสบู่เข้าไปที่ท้ายเรือสบู่จะทำให้โมเลกุลน้ำที่เป็นระเบียบและความสมดุลของแรงตึงผิวจะถูกทำลาย เมื่อแรงตึงผิวของน้ำด้านท้ายเรือน้อยกว่าที่ด้านหัวเรือก็จะทำให้เรือเคลื่อนที่ไปข้างหน้านั่นเองค่ะ อืมถ้าน้องๆนะคะอยากลองเอาการทดลองนี้ไปเล่นที่บ้านเนี่ยลองเปลี่ยนเป็นเอาน้ำยาล้างจานหยดไว้ตรงท้ายของเรือหรือจะเป็นน้ำมันก็ได้นะคะได้ผลว่ายังไงเนี่ยอย่าลืมมาบอกกันด้วยนะคะยังไงแล้วเนี่ยฝึกคิดให้ดีแล้วกลับมาควิสกันใหม่ใน Quizclick บ๊ายบายค่ะ หูทำได้ไงเนี่ย เอ๊ะ คืออะไรอะหู ไม่เคยรู้มาก่อนเลย ถ้าน้องๆ คนไหนไม่อยากตกยุครู้ที่หลังเกี่ยวกับเรื่องน่าทึ่งของวิทยาศาสตร์ กด subscribe ที่ ChocChip Channel ตรงนี้เลยค่ะ พี่ พี เจ จะนำคำถามสนุกสนุกใหม่ๆ และน่าทึ่งมาให้น้องๆ Quizclick กันก่อนใครเลย